สวัสดีครับผมเนี่ยผมช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวหูฟังอีกแล้วครับผมแต่ว่ารอบนี้เป็นหูฟังที่ผมเนี่ยก็ไม่เคยได้รีวิวเหมือนกัน ซึ่งเป็นซีรีส์หนึ่งของ SoundPEATS นะซึ่งเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าโอ้โห จะเรียกว่าเป็นตัวเรือธงก็ได้ หรือว่าเป็นตัวท็อปของเขาเลยอะ่ะได้มาจับรุ่นนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพรีเมียมขนาดนี้นี่เหรอแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของทุนสร้างของเขาเนี่ยโอ้โหอยากจะสร้างหนังอ่ะเดี๋ยวผมเล่าประวัติอะไรของเขาเนี่ยผมว่าเพื่อหลายๆคนยังไม่รู้จักตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว SoundPEATS Opera 05 ซึ่งเขาจะมีรุ่น SoundPEATS Opera 03 ด้วยนะครับแต่ว่าผมอะยังไม่เคยลองตัวนั้น แต่ว่าได้ลองตัว Opera 05 เลยอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่า มันก็เหมาะกับคำว่าเป็นตัวเรือธงตัวพรีเมียมตัวท็อปเกรด A ตัว SoundPEATS เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังอยู่แล้ว หลาย ๆ คนก็รู้จักแบรนด์ SoundPEATS ดี ถ้าเกิดดูคลิปผมหลาย ๆ คลิป หรือว่าดูของท่านอื่นๆในหลายคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ย SoundPEATS เนี่ยได้รับความนิยมมานานเขาเรียกว่าเป็นหูฟังที่ขายดีมากในประเทศญี่ปุ่นมีชื่อเสียงมากแล้วก็ในอเมริกาด้วยนะครับไม่ใช่แค่นั้นครับตอนนี้ลามมาเรียกว่ามากกว่า 20 ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับตอนนี้คือเขาไปไกลมากแล้วในเรื่องของการผลิตหรือว่าออกแบบหูฟังเขาเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยในระยะเวลาประมาณ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะระดมทุนเหมือนเขาเริ่มจากการทำ Kickstarter นั่นแหละจู Engine 2 ระดมทุนมากกว่า 11 ล้านบาท ยังมีตัวรุ่น H1 ถ้าใครที่ทันรุ่นนั้นเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆเลยที่เรียกว่าเป็นโอ้โหหูฟัง High End ที่เสียงดีมาก ตัว H1 เนี่ยก็ระดมทุนไปประมาณ 1 ล้านเหรียญฮ่องกง หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 4 ล้านบาทนั่นเอง ตัว Opera เนี่ยระดมทุนอยู่ที่ 35 ล้านเยน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณสัก 10 ล้านบาท ไม่ธรรมดาเขาใส่ใจนะ 3,990 บาท แน่นอนล่ะจุดที่มันแตกต่าง ดอกลำโพงเนี่ยที่เอาไว้ขับเสียง Opera 05 เนี่ยจะมีตัว Balance Armature 2 ตัว บวกกับ Dynamic Driver อีกข้างละ 1 ตัว นั่นหมายความว่าข้างหนึ่งเนี่ย Driver ของตัว Opera 05 จะมีทั้งหมด 3 ดอกต่อข้าง พอเล่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมว่ามันจะอะไรขนาดนั้นดอกลำโพงหรืออะไรต่างๆนามันละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ กับราคาเท่านี้มันแตกต่างกับหูฟังทั่วไปยังไงที่มีดอกเดียว มีแค่ Dynamic Driver อย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคเจาะลึกของตัว SoundPEATS Opera 05 ตัวนี้กัน ตัวนี้เขารองรับบลูทูธ 5.3 ครับ แล้วก็ Hi-Res Audio LDAC Support อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มี Driver ข้างละ 3 ตัวอย่างที่ได้กล่าวไปเนาะก็จะมีตัว Balance Armature 2 ตัว แล้วก็จะมี Dynamic Driver อยู่ 1 ตัวต่อข้าง รองรับ Bluetooth Code ก็จะเป็น AAC SBC แล้วก็ LDAC ตัวนี้สามารถที่จะกันน้ำได้ในระดับ IPX4 ครับ ใช้งานหูฟังต่อเนื่องได้ 6-8 ชั่วโมง ที่ความดังอยู่ 50% นะ แต่ว่าเขาเคลมไว้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 9 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ในกรณีที่คุณไม่ได้ใช้ตัว ANC Mode ตรงนี้ก็จะใช้ได้ถึงนะครับ ถ้าใช้ร่วมกับกล่องชาร์จเนี่ยจะใช้งานร่วมกันได้สูงสุดอยู่ที่ 33 ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่านานมาก แบตหูฟังจะมีข้างละ 40 มิลลิแอมแบตเคสจะอยู่ที่ 300 มิลลิแอมกล่องชาร์จหูฟังครับจะสามารถใช้ในการชาร์จหูฟังได้ 2 ครั้งหรือ 2.5 ครั้งนะขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย ในเรื่องของการควบคุมการเล่นเพลงเล่นเพลงหยุดเพลงครับก็คือเป็นการแตะแผงฟังก์ชัน 2 ครั้งที่หูข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ เล่นเพลงถัดไปครับแตะแผงฟังก์ชันค้างไว้ 1.5 วินาทีที่หูด้านขวา เล่นเพลงก่อนหน้าไม่มีครับแหมแอบน่าเสียดายในราคานี้น่าจะให้มาสักนิดหนึ่งเพิ่มเสียงแตะหูฟังข้างขวา 1 ครั้ง ลดเสียงแตะหูฟังข้างซ้าย 1 ครั้ง ทีนี้เรื่องของการควบคุมฟังก์ชันในเรื่องของการโทรศัพท์ รับสายวางสายแตะแผงฟังก์ชัน 2 ครั้ง ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาก็ได้ ปฏิเสธสายครับแตะแผงฟังก์ชันค้าง 1.5 วิที่หูข้างใดก็ได้ สลับสายการสนทนา แตะแผงฟังก์ชันค้าง 1.5 วิที่หูฟังทางด้านซ้ายหรือด้านขวาในขณะที่เราคุยอยู่ก็ได้ ก็เป็นการสลับทันที สลับโหมดในการที่เราจะเปลี่ยนโหมดการตัดเสียง ANC โหมดต่างๆเนี่ยแตะที่หูฟังด้านซ้ายค้าง 1.5 วิทีละ 1.5 วิก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยเป็นโหมด ANC บ้างโหมด Transparency โหมดโหมด Normal Mode การเรียกใช้ Voice Assistant ครับแตะแผงฟังก์ชัน 3 ครั้งที่หูด้านขวา ก็จะเป็นการเรียก Google หรือว่า Google Assistant หรือว่าจะเป็น Siri ก็ได้ ในส่วนของแอปพลิเคชัน เป็นการปรับ Equalizer Preset ของ SoundPEATS หรือว่าจะเป็นการ Custom Equalizer ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกพวก Noise Reduction ต่างๆ พวก ANC Mode Normal Mode Transparent Mode ประมาณนี้ หรือว่าจะเปิดปิดตัวการแตะแผงฟังก์ชันที่ตรงหูฟัง ซึ่งมันมีอยู่แค่นี้ ในแอปเขามีอยู่แค่นี้เลย ก็คือใช้งานได้ปกติทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ โหมดไม่ต้องเยอะแต่ขอให้ใช้งานจริงให้มันได้ก็โอเคแล้ว ทีนี้เรื่องของการฟังเพลงเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของน้องเขากันเลยครับไป
I'm holding my desires, my heart overflows. The only direction that I'll ever need is a deeper connection that's leading me. And I'm lost in your love when you hold me. Just hold me, 'cause I don't wanna run from your heartbeat, your heartbeat. No, 'cause I'm lost in your love. I can't break the fall, you're taking it all. I'm lost in your love. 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 Lost in your love.
เป็นยังไงบ้างก็ได้เห็นกันแล้วเนาะว่าเฮ้ยมิติเสียงรายละเอียดการทอดในแต่ละย่านเสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายในแต่ละย่านเสียงละกันย่านเสียงเบสก่อน Opera 05 เนี่ยเบสค่อนข้างที่จะมีมวลเสียงที่กระแทกหนักแน่นใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้แบบบวมนะมีความกระชับมีความกระหึ่มนะแล้วก็กระเดื่องที่ลงไปเนี่ยหรือว่า beat เนี่ยค่อนข้างลงลึกอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าปานกลางเก็บตัวได้ค่อนข้างนิ่งดีอันนี้ผมชอบไม่ได้รู้สึกว่ามากน้อยหรือว่าล้นจนเกินไปอันนี้ถือว่าทำได้ดีมีสไตล์ย่านเสียงกลางเนี่ยเนื้อเสียงเนี่ยเปิดกว้างขับโทนออกมาได้ค่อนข้างมีมิติกังวานดีชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ใส เสียงร้องมีความใสพุ่งออกมานะ detail เสียงร้องเนี่ยกับเครื่องดนตรีเนี่ยแยกกันได้ค่อนข้างลงตัวนะ เสียงตัวโน้ตเนี่ยตัว high กับ low เนี่ยหรือว่าพวกลายเบสกีตาร์เนี่ยลงรายละเอียดได้ค่อนข้างลึกและก็ชัดเจนดี ย่านแหลมครับสามารถที่จะเก็บรายละเอียดเสียงได้เยี่ยม เสียงแหลมที่เราได้ยินเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันเสียดหู ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้อง หรือว่าเสียงเครื่องดนตรี อย่างพวก hi-hat หรือว่าจะเป็น detail พวกเสียงแหลมๆต่างๆเนี่ยก็ไม่รู้สึกเสียดหู ไม่รู้สึกบาดหูแต่อย่างใด แล้วรายละเอียดของเสียงดนตรีเครื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ อีกทั้งยังเก็บตัวได้เร็วด้วยนะ ไม่ทำให้ปลายเสียงเนี่ยแตกซ่า ตรงนี้ก็ถือว่ามันก็สมราคามันจริงๆนั่นแหละ เรื่องของเวทีเสียงผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเลย อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่ได้โล่งกล้องจนเกินไป หรือว่าก็ไม่ได้อุดอู้ หรือว่าอั้นจนเกินไปผมว่า stage เนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวฟังรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับรู้ว่าเสียงเครื่องดนตรีอยู่หน้าอยู่หลังเสียงร้องอยู่ตรงไหนของ stage เนี่ยหรือว่าของเครื่องดนตรีหรือว่าเสียงในแต่ละตำแหน่งค่อนข้างที่จะชัดเจน ถือว่าทำได้ดีนะแน่นอนละเขามีตัว driver ตั้งข้างละ 3 ตัวมันก็แบ่งหน้าที่ในการทำงานค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้ว นี่คือข้อดีของเขาไงทีนี้เราลองไปฟังเสียงในเรื่องของการใช้โหมด noise reduction กันครับไป
Normal mode. Pass through. ANC on. Normal mode. Pass through. ANC on.
เป็นยังไงบ้าง ตัว ANC โหมดของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้แบบตัดเสียงจนโอ้โหไม่ได้ยินอะไรเลยขนาดนั้น ตัวนี้สามารถที่จะลดเสียงรบกวนภายนอกได้อยู่ประมาณ 30 เดซิเบล คือเดิมทีมันก็ลดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นหูฟังแบบ in-ear ตัวนี้ไมค์ของเขาเนี่ยจะมีมาข้างละ 2 ตัว แล้วก็มีตัว ENC ก็คือเป็นการตัดเสียงรบกวนภายนอกเวลาเราสนทนา มันก็จะไม่เก็บเข้ามาเยอะ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงดูนะว่าเขาตัดเสียงได้ดี แล้วเก็บเสียงพูดเราได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับไป
นี่คือเสียงธรรมดาครับ ที่ อยู่เมกะบางนาครับ จะมีเสียงน้ำพุ อันนี้เราจะลองทดสอบเสียง อันนี้คือเสียงจากตัวกล้องเลยครับ เสียงจะเป็นแบบนี้จะได้ยินเสียงน้ำพุ เสียงผมก็อาจจะเบานะ ก็ ลองดูน้ำพุมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้แหละ
โอเค และนี่คือเสียงไมค์จากตัว SoundPEAts Opera 05 ครับ เป็นยังไง ก็ลองฟังเสียงดู อันนี้คือเสียงไมค์จากตัว Opera เลยนะ นี่ผมใส่สองข้างเลย นี่ เห็นไหมลองฟังเสียงดูครับว่ามันตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย โอ้โห เสียงน้ำพุนี่ค่อนข้างดังนะ เป็นยังไงบ้าง นะ วิวดีจริงๆวันนี้แดดไม่ออกด้วย
นั่นแหละก็อย่างที่เห็นเลย ส่วนเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยแม่แอบเสียดายนะ เพราะว่าหูฟังตัวนี้ครับเขาไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมมากมายขนาดนั้น แล้วก็ด้วยที่ค่า millisec เขาค่อนข้างสูง ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 80 millisec เลยค่อนข้างสูงนะ จากที่ผมได้ลองเล่นเกมผ่านตัวระบบ Android ผมรู้สึกได้เลยว่ามันมีอาการที่เรียกว่า delay อยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมากมายขนาดนั้น ถ้าเล่นกับ iOS หรือว่า iPhone ผมว่าค่าหน่วง latency มันก็จะน้อยลงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูผลทดสอบการเล่นเกมกันเลยครับไป
Tango down! Targets in sight. Enemy down!
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
Enemy in sight. Get down, sniper!
Predator missile awaiting orders. Enemy UAV spotted.
Changing mag, cover me. Sniper.
Kill confirmed. Friendly Predator missile inbound. Friendly hunter-killer drone deployed.
Target down.
UAV online. Predator missile on standby.
Enemy contact.
Predator missile inbound. Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Enemy in sight. Enemy down.
UAV recon ready for deployment.
Contact with enemy.
Hunter-killer drone on standby.
Enemy contact! Enemy in sight! Grenade! Move! Grenade! Target down.
Predator missile awaiting orders.
Contact with enemy!
Heads up. Enemy UAV spotted. UAV online. Friendly Predator missile inbound.
Targets in sight.
Hunter-killer drone deployed.
Enemy down!
Predator missile on standby.
Targets in sight! Get down, sniper! Enemy contact!
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Sniper. Target down!
UAV recon.
Standing by. Repeat. UAV recon is standing by.
Enemy contact.
Kill confirmed.
เป็นยังไงก็ได้เห็นแล้วเนาะว่ามันมีค่า delay ให้เห็นเราก็ต้องยอมรับเนาะทีเนี้ยผมขอสรุปจุดเด่นเลยละกันสำหรับตัว SoundPEATS Opera 05 ตรงนี้ครับแน่นอนอย่างแรกเลยคือเรื่องของเสียงรายละเอียดเสียงดีมากดอกลำโพง driver เขามีมาให้ข้างละ3ตัวอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วก็มันทำให้เขาเรียกว่ามันสามารถที่จะขับรายละเอียดของเสียงดนตรีเนี่ยได้ถึงขีดสุดในแต่ละย่านเสียงเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียงต่ำเสียงสูงเสียงทุกย่านอะชัดเจนจุดเด่นข้อต่อมาก็คือเรื่องของดีไซน์ผมบอกเลยนะว่าหูฟังตัวนี้ไม่ใช่เป็นแค่หูฟังมันเหมือนเครื่องประดับคือผมว่ามันสวยมากอะคือเวลาเราสวมใส่ผมเชื่อเลยนะว่ามันต้องมีหลายคนที่อย่างเวลาคุณไปเดินสยามไปเดินห้างดังแล้วคุณใส่หูฟังเนี่ยแล้วมันมีความแบบโลโก้ทองออกมาเปล่งออกมาแล้วคนที่เขาเห็นเขาต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่มันดูดีมันเหมือนจิวมันเหมือนตุ้มหูที่แบบเท่ๆอะเครื่องประดับสวยๆอันหนึ่งอะคือมันด้วยที่มันขนาดใหญ่เวลาเราใส่มันจะรู้สึกว่ามันดูเต็มเม็ดมากแล้วก็ผมว่ามันเหมาะมากกับผู้ชายดีไซน์สวยมากกล่องก็สวยนะครับคือมันดูหรูหรามากแล้วดูดิคือมันมีตัวหนังสือเขียนที่ตรงหูฟังเนี่ยว่า Design by SoundPEATS นี่ซึ่งเป็นตัวเขียนที่สวยมากๆ feel ดูดีอะ feel ดูมีมูลค่ามากอะไม่ต้องถอดเลยใส่ทั้งวันเดินห้างทำอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนเครื่องประดับอย่างหนึ่งเลยที่ดูแพงมากๆนะครับโดยวัสดุงานประกอบการตัดขอบการเล่นกับรายละเอียดด้วยสีทองอะจุดเด่นข้อที่ 3 มีระบบเสียงแบบ Hi-Res LDAC ซึ่งหลายๆรุ่นของ SoundPEATS ก็มีเยอะและตอนนี้หลายมากรองรับ LDAC รองรับไฟล์เสียงคุณภาพสูงอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแหละที่รองรับแต่ว่าก็ต้องถามตัวคุณดูว่าคุณน่ะมีไฟล์เสียงตัวนั้นไหมมีแอปมือถือคุณรองรับหรือเปล่าก็ถ้าคุณเป็นคนที่เสพติดการฟังเสียงคุณภาพสูงๆเป็นคนที่หูเทพอ่ะไม่มีอะไรที่ต้องกังขาเลยว่าทำได้อยู่แล้วตรงนี้นะ driver เขาอะไรหลายๆอย่างงานประกอบทุกอย่างเขาเนี่ยจัดมาเต็มด้วยแต่ว่ามันก็ต้องมีจุดสังเกตบ้างไม่มี game mode แล้วก็ไม่สามารถที่จะแตะแผงฟังก์ชันย้อนเพลงได้ย้อนไปเล่นเพลงก่อนหน้าได้ตรงนี้ก็แอบเสียดายสักเล็กน้อยไม่ใช่เป็นจุดสังเกตอะไรที่ใหญ่โตแต่ว่าเราก็ต้องบอกไว้นะครับสำหรับคนที่ซีเรียสเนาะหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังเน้นฟังเพลงเน้นดูหนังไลฟ์สไตล์คือมันสวยจริงๆอาจจะไม่ได้เหมาะในเรื่องของการเล่นเกมพูดด้วยที่ค่า millisec เขาค่อนข้างที่จะก็สูงอยู่ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดลิงก์การสั่งซื้อต่างๆไว้ให้ใต้คลิปส่วนตัวผมใน rate ราคา 3,990 บาทวัสดุทุกอย่างการออกแบบเรื่องของคุณภาพเสียงด้วยแล้วเนี่ยผมให้อยู่ประมาณ9เต็ม10เลยสำหรับวันนี้ผมและตัว SoundPEATS Opera 05 ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ